เราครัวกอยู่ที่นี่กันเลับครอบัวอยู่ค่นข้างวัดแล้วเขาไอยู่ที่ประเังกฤษอ๋อเปนลูกแล้วองรู้จักไอ้ท่านเสียงนายกไหมเราไม่รู้จักท่านเสียงนายกคนนี้เป็นนายกต่อไป Prime Minister o a n a d a ไอ้ี่ข่าวิสเตอร์ขา ดังๆเล้วโลรได้เป็นน้ายกแล้วที่ว่าเขาว่ให้เราเป็นเราพูดยังเบาตรงไร Okay. Bye, -bye. bye bye. Take care, man. Enjoy your time. Enjoy your time. Bye -bye. See, you. See you.